คลิปช็อตดีกว่าเว้ย
ออนมันแจกชื่อยังวะที่มึงทำกับกูอะไอ้หมา
ไอ้เหี้ยกี้ไม่ดูยาวไว้สัส
ทำเหี้ยอะไรของมึงวะ เฮ้ยมึงเล่นอะไรวะ
เดี๋ยวนะ
บอมบอม
จะเล่นอะไรเนี่ยลืมเลยวะเนี่ยอยากเล่นซุปเปอร์คาร์วันนี้อยากเล่นซุปเปอร์คาร์มากเลย ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์
ไอ้เหี้ยใช้ติดติดดับดับมึงจะทำไหมเขาใช้ทำพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยเสียตังค์แล้วยังติดติดดับดับ
อะไรวะหมายถึงอะไรวะ
โปรไอ้เหี้ยบอกใช้แล้วจะติดติดดับดับนะครับไอ้เหี้ยบอก
มึงจะเอาเอาเอาห้าสิบบาทหนึ่งวันมาของเกตโปอะ
ไอ้เหี้ยเกตโปก็ติดติดดับดับเหมือนกันไอ้เหี้ย
ไม่นะ มีคุณภาพกว่าพวกหานี่ เพราะว่าเขียนจากโปรแกรมเมอร์ชื่อดังย่านสุขุมวิท
ใช่
ใช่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 
กูไม่ได้เลกาซี่เลยอะ
อะไรมึงวะ
ไม่ได้เลกาซี่เลยหมุน แก๊ส
กูได้ซิยี่สิบ silver มาเมื่อเช้านี่
กูได้ตีสิบมากู
เมื่อวานก่อนได้ติ้งไอ้ thank you สามอันติดต่อกันเลย
หลักนี่
แต่แต่แต่ มีสี่รูสามมีสี่รูเอาไปยิงมัมมี่ใช่ไหมเนี่ย สี่รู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  ไปเกียนมัมมี่ดีกว่า
เกิดแล้วเหรอ เชื่อม
เป้งเล่นอะไรวะ
บอม
เซิร์ฟไหนอะ
เพื่อนเหรอ
บอมแม็ก
พี่บวกเหรอ
เออ
แป๊บนึงโอ้ย โอ้ย มนุษย์ชนะด้วย ว้า แมน
ตามกูมาจากเล่นเปล่า
อะไร
เล่นเปล่า
เล่นมัมมี่อยู่
โอ้เธอสัตว์
เฮ้ยใครเป็นวะ เสียงเบามาก บังมาจอข้างเดียว โอ้ตายหาหมดละโอ้ยการเดียนด้วย พุทธ โอ้โหทำลายมันไม่บวกหนึ่ง จังๆอ่ะ จังๆอ่ะเอาดิ ตายอ่ะเอามาดิ ตึ้ม ออกมา โอ้ยอีกขี้ขวาไม่ไปโอ้โหตายดิ โอ้จาน เปลี่ยนปืนก็ไม่ได้อีกเอา อืม อืม อืมตายแล้ว เอาเรียกว่ามีอีกเอา โถแล้ววะ มันเล่นมันไม่ไปอยู่เป็นทีมกันเลย ลงไม่ได้เลยวะ ทำไมถึงลงไม่ได้ เราก็เคยลงนะเว้ย
เหี้ยเวลไม่พอ
เว้ย
ไอ้เหี้ยใครเตะออกห้องไว้สัตว์ ใครเตะออกห้องไว้เหี้ย
จังจังสองพัน จังจังเข้ามาดิ จังจังเข้ามาดิ
คนละ เอาก็ได้
อุ้ยโอ้โหตายดิ
ก็ได้อะไอ้ผัวเพื่อนมึงอะ
โอ้โหบ้ากระมัง สู้เลยฟ้าป่ะโอ้แม่ง เป็นกษัตริย์เหมือนเหมือนจะไม่เหมือนจะไม่เปลี่ยนกระสุนไวเลยอะ เหมือนจะเหมือนจะไม่มีเปลี่ยนกระสุนไวนะ เละเลยเละเทะเลย แหมถ้ามีเอ็กนะพอโลมกี้มองเท่งมาแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย ตายหมด
มึงก็ไปเล่น
เอา เอา อะไรไปฆ่ามันเนี่ยวะเนี่ย หืม ไปแล้วจ้า เอาบ่เอาบ่หืมหืม เอาตกเฉยเลย ไม่มีฮีโร่เลยนะด่านนี้เออมันมีไหลเลย มันมีเหลา ซิกซ้ายซิกขวาครับ หลบหน้าหลบหลังยิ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 ง จู้หุยจ้ะตัวทางนี้เจอมอมี่โดดอ้อมมาทางนี้อีกทีนึง ตกไป เพราะเราคือดิจิตอลทีวี โอ้โหไม่ตายอีกลงข้างล่างแล้วอุ้ยลงไม่ทันโธ่ ไม่เล่นเลยเหี้ยเอ้ย เซ็งสัตว์เลี้ยง บักอีก บักอีก พอเลิกเล่น ตัดคลิปละ เล่นอะไรก็ ตายหา